สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่องแป้นพิมพ์ จากทางค่าย RAZER นะครับ ในรุ่น Black Widow 2019 นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ จะมาในสวิตช์ที่เป็น green switch ของทาง RAZER นะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล่นคือไฟ RGB ที่สามารถปรับสีได้ในซอฟต์แวร์นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เขาจะมีบอกรายละเอียดเกี่ยวกับไฟ RGB ที่มีมาให้นะครับ ในรุ่น Black Widow เป็น green switch นะครับของ RAZER ก็เราไปดูรอบๆตัวกล่องกันเลยนะครับ ทางข้างล่างก็จะเป็น RAZER Black Widow นะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็จะบอกว่า เป็นตัวอักษรคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกเป็นขนาดของคีย์บอร์ด บอกสเปคต่างๆ ดีไซน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยนะครับ ไทย layout ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้างหลังของตัวบอร์ดนะ ของตัวกล่องคีย์บอร์ดนะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ว่าแบบมันมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น RAZER Mechanical Switch นี่นะครับ ประกัน 2 ปี มีไฟ RGB ของทาง RAZER เขาจะเรียกว่าเป็นโคม่านะครับ Mechanical Switch ก็เป็นซอฟต์แวร์คร่าวๆตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะผมจะค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงนะครับ ต้องขอบคุณคุณแชมป์เลยนะครับที่ เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนำ คีย์บอร์ดตัวนี้มา unbox รีวิวนะครับ แกะได้แล้ว เปิดซิงกล่องใหม่ๆเลยนะครับ เปิดเข้าไปข้างในก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มี แผ่นพลาสติกคลุมมาให้ด้วย ทาง ด้านบนนี้นะครับ ก็ จะมี คู่มือมาให้นะครับ ข้างในน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ตัวคีย์บอร์ดถูกแพ็คมาในกล่องอย่างดีเลยนะครับ มี โฟมกันกระแทกมาให้ในกล่องเลยนะครับ อยู่สองฝั่ง ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราไปดูตัว ของ bundle ในกล่องกันก่อนนะครับ คีย์บอร์ดเก็บไว้ก่อน นี่ก็เป็นของ bundle ภายในกล่องนะครับ นี่ก็ เป็น ใบข้อมูลนะครับ นี่เป็นกระดาษ ใสๆ นี่ก็จะเป็น สมุดคู่มือ รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ นี่มี สติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ สวยเชียวครับ เป็น สีรุ้ง เอาไว้ไปแปะกับ อะไรก็ได้นะครับ ที่ บ้านก็ สำหรับตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันเลยครับ มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันเลย ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้เกิดอาการกล้องตัดเนื่องจากกล้องร้อนเกินไปนะครับ มาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพลาสติกที่คลุมมา ตัวคีย์บอร์ดก็ จะมาในรูปทรงแบบ Black Widow ทั่วไปเลยนะครับ มาในแบบ สายถัก เส้นใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ก็ เป็นพอร์ตมี จุกปิดมาให้ด้วยครับ ก็ พอร์ต USB เป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปทรงคีย์บอร์ด เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โลโก้ RAZER ก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แสดงสถานะนะครับ นี่นะครับเป็นรูปทรงของคีย์บอร์ด ด้านข้าง ด้านหลัง สำหรับตัวนี้นะครับจะไม่มีพอร์ต USB กับ 3.5 มาให้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังครับ สามารถ ร้อยสายตามรางได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ออก ด้านข้างหรือว่าตรงกลางนะครับ มี ปรับระดับ 2 อันนะครับ แบบ 2 ระดับ จะมีแบบนี้จะเตี้ยหน่อย นี่ก็จะสูง มีแผ่นยางกันลื่นมาให้ 5 มุมนะครับ ตรงกลางนี่อีก1อัน ก็ตามขอบ ก็ สำหรับสวิตช์ของเจ้าตัว RAZER 2019 นี้นะครับ ก็ เป็น green switch นะครับ จะมองเห็นหรือเปล่า แล้วก็ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ น่าจะช่วยในเรื่องการแบบ กระจายแสงได้มากนะครับ ก็ไฟ LED แบบ หลอดใหญ่มากเลยครับ เรา ลองไปฟังเสียงกดกันเลยนะครับ มันก็ จะเป็นแบบ green switch ทั่วไปนะครับ สำหรับคนที่ชอบแบบเสียงคลิกๆเหมือนแบบ blue switch อะไรอย่างงี้ก็ น่าจะชอบกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ BKFOREVER เจอกันครับ